แผนการจ่ายผลตอบแทนของ moomall มี ห้า ข้อนะครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาสิ่งที่ดีที่สุดของแผนรายได้หลายแบบเข้าด้วยกัน ซึ่ง Pacer ทุกคนควรเข้าใจเพื่อที่จะสามารถส่งต่อได้อย่างถูกต้อง เริ่มต้นด้วยข้อที่ หนึ่ง นั่นก็คือ cashback หรือเงินคืนนะครับ โดยที่ข้อนี้จะได้ผลประโยชน์ทั้งตัว Pacer และผู้ซื้อสินค้าที่เราแนะนำเรียกได้ว่า win-win เลยทีเดียว เมื่อสมาชิกทั่วไปซื้อสินค้าจะเกิดคะแนนที่เราเรียกว่า เอ็ม พี ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคะแนน เอ็ม พี ที่เกิดขึ้น จะกลายเป็นส่วนลดให้กับคนซื้อทันที และอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ็ม พี ก็จะกลายเป็นคะแนนสะสมของ Pacer ผู้แนะนำสินค้านั้นๆให้กับผู้ซื้อ และถ้าสังเกตดีๆนะครับ สินค้าหลายตัวจะมีส่วนที่เป็น cashback หรือเงินคืนที่อยู่ในกรอบสีเหลือง ถ้าเราแชร์ลิงก์สินค้าหรือ sales page ของสินค้าตัวนั้นออกไป แล้วมีคนซื้อ Pacer จะได้รับเงินส่วนนั้นทันที เหมือนเป็นกำไรขายปลีกนั่นเอง หรือถ้า Pacer ซื้อสินค้านั้นเองจำนวนเงินในกรอบสีเหลืองก็จะกลายเป็นส่วนลดทันทีให้กับ Pacer ข้อที่ สอง joining bonus หรือโบนัสแนะนำ เมื่อ Pacer เริ่มสร้างทีมโดยการชักชวนคนเข้ามาร่วมจับจ่ายใน moomall Pacer จะสามารถเริ่มได้รับรายได้จากการแนะนำเลยนะครับ โดยคิดจากคะแนนของทีมแต่ละชั้น คูณกับเปอร์เซ็นต์โบนัสของชั้นนั้นๆ ซึ่งจะมีแพ็กเกจการรับรายได้ สาม แพ็กเกจด้วยกัน เมื่อสมาชิกทั่วไปซื้อสินค้าหรือบริการและสะสมคะแนนครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี จะเปลี่ยนสถานะเป็น Pacer ซึ่งก็คือ Junior Pacer หรือ เจ พี นั่นเอง สามารถรับรายได้ หนึ่ง ชั้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคะแนนชั้นที่ หนึ่ง เมื่อสะสมคะแนนครบ ห้าร้อย เอ็ม พี โดยการสะสมคะแนนจะมาจากการแชร์ sales page เพื่อขายสินค้า หรือจะเป็นการซื้อสินค้าเองก็ได้นะครับ เราก็จะปรับแพ็กเกจเป็น Senior Pacer หรือว่า เอส พี จะสามารถรับรายได้ได้ที่ สาม ชั้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ของคะแนนชั้นที่ สอง และชั้นที่ สาม และถ้าสะสมครบ สองพัน เอ็ม พี ก็จะปิดแพ็กเกจ Executive Pacer หรือ อี พี นะครับ จะสามารถรับรายได้จากทีมที่เราแนะนำตรงได้ถึง ห้า ชั้น และเปอร์เซ็นต์ของชั้นที่ สี่ และชั้นที่ ห้า ก็อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราชวนคน ห้า คน และแต่ละคนขยายทีมอีกชั้นละ ห้า คนนะครับ และถ้าทุกคนในทีมสามารถปิดแพ็กเกจ อี พี ที่ สองพัน เอ็ม พี ถ้าเกิดเราเป็น เจ พี เราจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ ห้าพัน บาท ถ้าเป็น เอส พี เราจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเราปิดแพ็กเกจ อี พี เราจะรับผลตอบแทนสูงถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ต่างกันมากเลยนะครับ และนี่ก็คือผลของ Multiply Effect หรือพลังทวีคูณ ผมอยากเน้นนะครับว่าการสะสม เอ็ม พี ให้ครบ สองพัน เอ็ม พี เพื่อรักษาสิทธิ์การรับผลตอบแทน ห้า ชั้นนั้นไม่ได้เป็นเรื่องยาก เพราะเราสามารถแชร์ sales page แนะนำสินค้าก็สามารถสะสม เอ็ม พี ได้เช่นเดียวกัน ข้อ สาม Connecting Bonus หรือโบนัสเชื่อมทีม ในการแนะนำเพื่อนๆเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับ moomall ยกตัวอย่างใน Y กับใน D นะครับ จะเห็นว่าแต่ละคนมีทีมที่ต้องรับผิดชอบของตัวเอง นั่นก็คือทีมที่ติดตัวของพวกเขา ในข้อนี้เราจะทำการเชื่อมทีมโดยกำหนดให้เป็นโครงสร้างแบบ สอง สายงาน ก็คือไม่ว่าทีมติดตัวของเราจะมีกี่คนนะครับ เราจะต้องนำทีมไปเชื่อมต่อกันใน สอง สายเท่านั้น เพื่อให้เกิดพลังในการสร้างทีม ซึ่งเมื่อเราเชื่อมทีมเข้าด้วยกันจะเกิดขา สอง ด้านนะครับ เราเรียกด้านที่มีคะแนนมากกว่าว่า power leg หรือขา power และด้านที่มีคะแนนน้อยกว่าว่า earning leg หรือว่าขารายได้ โดยโบนัสจะคำนวณจากคะแนนของขารายได้คูณกับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นถ้า power leg ของเรามีคะแนนสะสม สองแสน เอ็ม พี และ earning leg มี สองหมื่น เอ็ม พี เราจะนำคะแนน สองหมื่น เอ็ม พี ไปคูณกับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็น หกพันแปดร้อย บาท ซึ่งระบบจะคำนวณทุกวันนะครับ ดังนั้นถ้าทุกวันเรามีคะแนนในขา earning leg หรือขารายได้ที่ สองหมื่น คะแนน เราจะได้รับโบนัสที่ สองแสนสี่พัน บาทต่อเดือน โดยข้อนี้โบนัสสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ผมอยากเน้นในข้อนี้นะครับว่าทีมงานทุกคนที่นำมาเชื่อมต่อกันในสองสายงาน เปรียบเสมือนปอดของเราที่ต้องให้ความสำคัญทั้งสองด้าน ขาดปอดด้านใดด้านหนึ่งไป เราก็จะหายใจลำบาก ข้อที่ สี่ managing bonus หรือโบนัสบริหารทีม ข้อนี้เราคิดโบนัสจากรายได้เชื่อมทีมของสมาชิกในทีมแนะนำตรงของเรา คูณกับเปอร์เซ็นต์ในแต่ละชั้น ชั้นที่ หนึ่ง ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ สอง ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ สาม และชั้นที่ สี่ ที่ สองเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่ ห้า ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ขยันแนะนำเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในทีมของตัวเองมากเท่าไหร่ ก็จะสามารถรับผลตอบแทนจากข้อนี้ได้มากเท่านั้น แต่มีเงื่อนไขในการรับผลตอบแทนในแต่ละชั้นนะครับ เพื่อให้ผลตอบแทนวิ่งไปยังคนที่ทำงานจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราชวนคน ห้า คน และแต่ละคนขยายทีมชั้นละ ห้า คน เราจะมีทีมรวมทั้งหมดใน ห้า ชั้น สามพันเก้าร้อย กับอีก ห้า คน ถ้าทุกคนในทีมของเรามีคะแนนขารายได้หรือ earning leg ในข้อ connecting bonus นะครับ ที่ สองแสน เอ็ม พี ต่อเดือน เราจะได้รับผลตอบแทนจากข้อนี้ถึง สามล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท และข้อนี้เราก็มี roll up ด้วยนะครับ เพื่อให้ Pacer ได้ผลประโยชน์จากค่าการตลาดมากที่สุด และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า ก็คือ Infinite Privilege หรือสิทธิ์ในการเปิดรหัสใหม่ได้ไม่จำกัด ซึ่งเป็นการปลดล็อกขีดจำกัดของการจ่ายผลตอบแทน โดยที่เราจะให้สิทธิ์กับ Pacer ที่ได้ตำแหน่งสูงสุด หรือ เอ็ม ยี่สิบ นะครับ ก็คือ Global Ambassador and Chairman's Club หรือตัวย่อว่า จี เอ ซี สามารถขอเปิดรหัสใหม่ในชื่อตัวเองได้อีก สอง รหัสนะครับ โดยที่จะวางไว้ด้านขวาสุดและซ้ายสุดของทีม ซึ่งการสามารถเปิดรหัสใหม่ได้นี้ นอกจากจะทำให้รายได้ไม่จำกัดแล้ว ยังเป็นการช่วยสนับสนุนทีมที่ร่วมสร้างด้วยกันมาทั้งสองด้านอีกด้วย เยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะสรุปข้อดี สี่ ข้อของ moomall ที่ทำให้เราแตกต่าง และสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับ Pacer ของเราได้ ข้อที่ หนึ่ง นะครับ moomall เป็น e-commerce platform ซึ่งเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และจะมีความสำคัญมากๆในอนาคต บวกกับการทำตลาดแบบ Network Marketing เพื่อดึงค่าการตลาดกลับมายังผู้บริโภค และสามารถสร้างรายได้ให้กับ Pacer ข้อที่ สอง หลายคนคิดว่าการรักษายอดเป็นเรื่องยาก แต่ใน moomall นั้นไม่ยากเลยนะครับ เพราะ moomall สร้างเครื่องมือในการทำตลาดให้กับ Pacer โดยสามารถแชร์ลิงก์ sale page แนะนำสินค้าหรือบริการได้อย่างสะดวกสบาย ทำให้การสะสมคะแนนของ Pacer ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ข้อที่ สาม moomall ได้สร้าง Ecosystem ของสินค้าและบริการมากมาย ทั้งแบรนด์ดังที่เราคุ้นเคย และยังสนับสนุนผู้ประกอบการคนไทยให้มาร่วมขายกับเราด้วย ดังนั้น Pacer ของเราสามารถเลือกแนะนำสินค้าหรือบริการที่ตัวเองชื่นชอบ หรือตรงกับกลุ่มลูกค้าของตัวเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัด และข้อที่ สี่ แผนการจ่ายผลตอบแทนที่รวมเอาข้อดีของแผนต่างๆ ทำให้การสร้างรายได้ของ Pacer มีศักยภาพมากที่สุด และแน่นอนว่าถ้าคุณมีความสามารถ ถ้าคุณเปิดใจเรียนรู้ วางแผนและลงมือทำอย่างถูกต้อง แม้ว่าจะเข้าร่วมกับ moomall ทีหลังคนอื่น ก็สามารถมีรายได้แซงคนเก่าได้ ได้ฟังข้อดี สี่ ข้อนี้แล้วก็อย่ารอช้านะครับ เข้ามาร่วมกันสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่สามารถช่วยเศรษฐกิจไทย และยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองได้อย่างยั่งยืน